สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาได้จ้ามากินข้าวจ้า กินข้าวเด้อวันนี้กินข้าวไวหน่อยนะคะ กินข้าวเลยตายข้าวเลยสิฟานนะ กินข้าวด้วยจ้า โอ้วันนี้ไม่มีน้ำกิน กินข้าวจ้า หิวข้าวแล้วจ้า ข้าวรู้สึกว่าจะเสียนะข้าว ข้าวฉันเสียเปล่า ข้าวเย็นกินข้าวเย็นไม่ได้อุ่น ไม่ได้จ้าแซ่บๆกัน กินข้าวกับ น้ำตกคอหมูย่าง วันนี้หิวข้าวไว ใกล้จะถึงวันเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย วันที่สาม ฉันจะไปเที่ยวไต้หวันเด้อ ไปเจอกันที่ไต้หวันแล้วกัน ใครอยู่ไต้หวันนะยังฉันยังไม่เคยไปไต้หวันนะจะไปครั้งแรกนะ ถ้าใครมี เอฟ ซี อยู่ไต้หวันก็ช่วยแนะนำที่สถานที่ท่องเที่ยวมั่ง เพราะว่าไม่เคยไป ช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ด้วยเด้อ อืม อร่อยแซ่บ จะไปทำคลิปที่ไต้หวันจ้ะ เอาไว้เจอกันที่ไต้หวันแล้วกัน วันที่สาม ไปเที่ยวสักสี่ห้าวัน สี่ห้าวันก็กลับแล้ว ยังไม่เคยไปไงไต้หวัน เคยไปต่อเครื่อง เคยไปต่อเครื่องที่ไต้หวัน ดูแล้วก็เหมือนเมืองไทยอะนะ คล้ายๆเมืองไทย ตักกินเนื้อๆให้หมด โอ้แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ที่บ้านอะไรก็มีกิน ไม่อดไม่อยาก อืม โอ้ยเผ็ด ฉันลืมซื้อน้ำเมื่อเช้านี้ ไม่ได้ซื้อน้ำ กินอย่างนี้แหละ คอยเป็น เอฟ ซี อยู่ไต้หวันคอยแนะนำด้วยนะ <coughs> เดี๋ยวไปทำคลิปที่ไต้หวันเดี๋ยวไปเจอกันที่ไต้หวันจ้ะ คอยแนะนำว่ามีที่ที่ร้านอาหารที่อร่อยอร่อย สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยว ช่วยแนะนำหน่อยนะ 我三號就飛㗎啦嚇，去台灣。我去咗台灣啦，我就拍片俾大家睇啦啊！เดี๋ยวทำคลิปที่ไต้หวัน โอเค กินแค่นี้แหละ โอ้ยเผ็ดหลาย วันนี้ก็จะมาแบบ มาแบบไวๆนะคะ ไปไวๆนะคะ <laughs> ตอนนี้ยังเช้าอยู่จ้า ตอนนี้ยังไม่เที่ยงเพราะว่าหิวก่อน ก็จะมากินก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้กินข้าวไปมื้อเดียวเมื่อวานนี้ กินไปช่วงบ่ายช่วงตอนบ่ายอะกินไป แล้วทีนี้กลางคืนก็ไม่ได้กินช่วงบ่ายสี่ห้าโมงก็ไม่ได้กินแล้ว ทีนี้พอตื่นมาก็หิวข้าวแล้วทีเนี้ย ก็เลยมากินก่อนเนี่ยเดี๋ยวสักสี่ห้าโมงก็จะไปกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่สำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า เป็นกอกำยาสร้างอย่าจุกเลยสร้างอย่าไฟหล่อละ สันแต่กินห้องละ ยังยังโฮแกเอาละที่ก็ยังโฮซ้ำๆแต่ก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า。